เด้อ เอ้า คือบ่เปิดไฟให้แม่แหน่หาม อุ้ย เพิ่นนี่แหม <laughs> หยิบกระด้ง <laughs> หยิบกระด้งส่ายข้าวจ้า กระด้งส่ายข้าวซอด ทักทายยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ มีคนเข้ามาไปน้อ ทักทายยามมื้อแลงค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายยามมื้อแลงเด้อค่ะเด้อ ทันมีผู้เข้ามาอยู่ พี่น้อง พี่น้องบ่ทันเข้ามาอยู่ เอ้า หยิบผ้า หยิบหวดรอ <laughs> หยิบหวดรอก็ได้ บ่ทันมีผู้เข้ามาก็หยิบหวดรอก็ได้ หยิบกระด้ง หยิบกระด้งบัดนี้ หยิบกระด้งรอก็ได้ หยิบกระด้งรอพี่น้องป้องปายกันเด้อ มืดแล้ว บ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว บ่ทันแล้วอยู่ หยิบกระด้งก็ได้ หมดล่ะ ก็ได้ หมดไวหมดว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วสองผู้รับชม สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ยายปลาหยิบหวด โอ้ หยิบกระด้ง มืดแล้วบาดทีนี้ พอกระเทินเปิดไฟแท้บัดนี้ เฮ็ดหลายๆ ยาวๆ เบิ่งกันนะ มันคือนั่นไวแท้ คือหมดไวแท้ ไสล่ะ ส้นอยู่ไสล่ะ ส้นอยู่ไส ใกล้สิรอบแล้วล่ะ <laughs> ใกล้สิหยิบรอบละ สวัสดีค่ะ พี่อีหยังนะ พี่สมนึกบ่ค่ะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ หามเปิดไฟให้แม่แหน่ แม่หยิบกระด้งบ่ทันแล้วอยู่นี่ เป็นไดแซ่บบ่ฝีมือ
โคตรแซ่บ
<laughs> บ่ย่องเจ้าของเลยเนาะ
แซ่บแฮงอีหลี
<laughs>
แต่กับเผ็ด บอกเลย อร่อยปากลำบากตูด
เออ นั่นแล้ว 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 บ่มีของขวัญหยังให้แม่เลยปีใหม่ สิย้านได้เข้าไปเฮ็ดในเฮือนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มืด มืด มืดแล้ว มืดแล้ว มืดไวแท้ว่ะ หยิบกระด้งให้ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คนสวยครับ โอ้ สวัสดีค่ะ พี่สมนึก สมนึก กันทรัตน์บ่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวยบ่แล้วค่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ สวยบ่สวยว่าแต่ย่อง บ่มีผู้ใดบ่มักดอกค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม เป็นจั่งใดน้อ เฮ็ดการเฮ็ดงาน เออ มื้อนี้วันเสาร์เนาะ เฮ็ดงานราชการ แต่ตัดอ้อยนี่บ่มีวันหยุดเนาะ งานบ้านนอกเฮาบ่มีเสาร์อาทิตย์แล้วตัดอ้อย ผู้เฮ็ดงานราชการก็สิไคแหน่เนาะ บ่ได้ตากแดด หยิบกระด้ง หยิบกระด้ง หยิบกระด้งส่ายข้าวพี่น้อง กระด้งส่ายข้าวขาด เสียดายก็เลยหยิบให้ลูกให้เต้าใช้ หยิบให้ลูกให้เต้าใช้ไปจั่งซั้นล่ะ ไคกว่าซื้อเพิ่น เฮ็ดบ่งามก็เฮ็ดใช้เฮือนเฮานี่ บ่เป็นหยังดอกติ มีไผว่าดอกติ มีไผติดอกเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอีหยังนะ น้องตูนเหรอ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใกล้จะเริ่มบ่เห็นหุงแล้ว ใกล้สิได้เข้าในบ้านแล้วล่ะ บ่เห็นหุ่งแล้ว โอ้ย เข้าในบ้านก่อนพี่น้อง บ่เห็นหุ่งอีหลีนั่นล่ะ หอบสัมภาระเข้าในบ้านกันเด้อ สิพาไปไลฟ์สดในบ้านพู้นล่ะ <laughs> พาเฮาเข้าในบ้าน บ่เห็นหุ่งหยิบแหมค่ะ โอ้ย ไปไสหมด เออ เหลือหนึ่งคนอยู่เว้ย <laughs> เข้าไปหยิบในบ้านค่ะ มันบ่เห็นหุ่ง เข้ามาหยิบในบ้าน ว่าจะหยิบอยู่นี่ หยิบอยู่นี่ดีบ่ เห็นหุ่งบ่ เอ้า เห็นหุ่งอยู่ตั๊วล่ะ นึกว่าสิบ่เห็นหุ่ง เห็นหุ่งอยู่ สวัสดีค่ะ จะได้เบิ่งวิวสวยๆ หลังบ้านนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้มันเป็นไฟไอ้นั่น ไฟโซลาร์เซลล์ <laughs> สวัสดีค่ะ ไฟโซลาร์เซลล์เด้อค่ะเด้อ เวลาขยับมันก็จั่งค่อยหุ่ง น้องจูน 3961 สวัสดีจ้า สวัสดีครับ พี่สมนึก กันทลักษ์ เหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะคะ ได้หยังกินแลงน้อ มีแนวกินแลงไปจ้า มีแนวกินแลงไป หยิบไปหยิบมาทางนี้คือบ่ถึงละบาดนี้ ทางนั้นไกล ทางนี้บ่ถึง <laughs> มันยังไง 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 ทางนี้เลย ทางนั้นบ่ ทางนี้เลย ทางนั้นบ่ถึง ทางนั้นเลย ทางนี้บ่ถึง ดึงบ่เสมอ มันดึง คือดึงมาทางนี้อยู่เนาะ บ่เสมอ ทางนั้นกินไปหลายโพด เอ้า ก็ซ่างเถาะ เฮ็ดใช้อยู่เฮือนเจ้าของดอก บ่ได้เฮ็ดขายดอก บ่ได้เฮ็ดขายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใช้อยู่เฮือนเจ้าของ เฮ็ดไปโลด บ่เที่ยง บ่เสมอปานใด เอ๊ะ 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 ยุง <laughs> อ้าว หายไปไสหมด หายไปไสหมด ไปเฮ็ดแนวกินแลงบ่ ไปเฮ็ดแนวกินแลงบ่ เฮ็ดเผื่อยายปาแหน่เด้อ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งยายปาหยิบกระด้ง กระด้งทรายข้าวนี่ มันคือเป็นจั่งซี้ <laughs> รอบแรกก็บ่นั่นปานใดล่ะ ไฟเซอเลอเซล <laughs> เที่ยวติดเที่ยวดับอยู่ ว่าแต่คนขยับมันก็หุ่ง คันคนบ่ขยับมันก็มืดลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ้า ไปไสหมดน้อ อึ ยุง โอ้ย ยุงแหม มื้อนี้บ่หดสวนดอก มื้ออื่นเช้าจั่งสิหดแต่เช้า ไปเปิดไฟก่อนพี่น้อง ยุงก็หลาย ยุงก็หลาย จุดยากันยุงก่อนค่ะ ยุงหลาย หายากันยุงมาจุดก่อน สวัสดีค่ะ ยุงหลาย นั่งอยู่นอกบ้าน นั่งอยู่ข้างนอก ยุงหลาย ลูกชายบอกเข้าไปในเฮือนอยู่ ในเฮือนมันก็ร้อน ยามมื้อแลงร้อนเด้ แต่ยามมื้อเช้าหนาว แนวใดบุ ธูปกันยุง ตายชัวร์แน่นอน <laughs> เหน็บใส่จ้ะ เหน็บใส่ดี คนสิตาย รึยุงสิตาย <laughs> อ้าว เรียบร้อยแล้ว มายุ่งบัดทีนี้ มายุ่งบัดทีนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ ไปหาไอ้ ยากันยุงมาจุดไหมคะ จุดไว้นี่แล้วหยิบกระด้ง ยามมื้อแลงยุงหลายพี่น้อง มันอยู่ใกล้ป่าอ้อย มันอยู่ใกล้ป่า อยู่ตีนบ้าน หลังบ้านอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่นี่ก็มีแต่ป่าอ้อย เรือนก็อยู่ทุ่งนา สวัสดีค่ะใช้โซลาร์เซลล์ <laughs> โดนๆจั่งหุ่ง <laughs> แล้วแต่อารมณ์เพิ่น <laughs> หยิบกระด้งไหมค่ะหยิบกระด้ง หยิบกระด้งส่ายข้าว ไว้ให้ลูกใช้มันขาด มันขาดก็เลยเอาถุงปุ๋ยซักดีๆมาเฮ็ด คันสิไปซื้อใหม่ก็เสียดาย เสียดายกระด้ง <laughs> อารมณ์เพิ่น <laughs> สวัสดีค่ะ ไปไสอีกแล้วล่ะ เฮ็ดแนวกินแลงบ่หึ อึๆๆๆเอ้าขนาดจุดยากันยุงมันก็ยังบ่ย้านอยู่เนาะยุงเนาะ เออว่ะ ขนาดจุดยากันยุงมันก็ยังบ่ย้านอยู่ยุงนี่ก็เด้อเนาะ เก่งขนาด เป็นหยังคือเฮ็ดค่ำแท้ว่าติ <laughs> สวัสดีค่ะกล้องจั่งใดจั่งบ่หันใส่คนบัดทีนี้โอ๊ย คือเฮ็ดค่ำแท้คือสิว่าเนาะ ตะเว็นก็จักว่าเฮ็ดอิหยังแหน่มันคิดพ้อ ความคิดพ้อของคน คิดพ้อหว่างค่ำๆคิดพ้อยามใดเฮ็ดยามนั้น <laughs> ตามภาษาผู้เฒ่าล่ะพี่น้อง คิดพ้อยามใดก็เฮ็ดยามนั้นเดะผู้เฒ่า บ่คือเด็กน้อยเดะ สวัสดีค่ะ ไปไสเหมิดน้อ ไปเฮ็ดแนวกินแลงบ่ค่ะ เฮ็ดเผื่อยายปลาแหน่เด้อ ไปจุดให้บักถังกันนะ จุดยากันยุงให้บักถังกันนะ ยุงกัดบ่ถัง จุดยากันยุงให้ก่อน สวัสดีค่ะ เอายากันยุงไปให้หมา <laughs> ยุงกัดมัน เดี๋ยวโตนมัน ได้จุดยากันยุงไปให้มันจักหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองผู้รับชม สวัสดีเด้อค่ะเด้อ หยิบหวดข้าว ต่อไป เย็บหวดข้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอีหยังนี่ น้องจูนไปแล้วบ่ ไปเฮ็ดกับข้าวไว้ให้แม่กินแล้วติอีหล่า ลูกชายบ่เฮ็ดแนวกินไว้ให้กิน เขาเฮ็ดไว้แล้ว ข้าวเขาก็นึ่งแล้ว ก็เลยหยิบหวด หยิบกระด้งไว้กันนะ ซั้นเดะ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ ไปอีกแล้ว <laughs> บ่อยากเบิ่งคนหยิบกระด้งบ่ <laughs> บ่อยากเบิ่งคนหยิบกระด้งบ่ คือไปไวแท้ <laughs> บ่อยากเบิ่งคนหยิบกระด้งบ่คือไปไวแท้ หยิบกระด้งค่ะหยิบกระด้ง หยิบกระด้งใส่ข้าวจ้า เอ๊ะๆยุงกัด <laughs> หยิบกระด้งค่ะนึ่งข้าวใส่แล้วเรียบร้อยแล้วจั่งค่อยเอามาหยิบดอกค่ะ โอ้มันก็แหย่บ่ถูกเนาะ <coughs> คิวไอ้ <coughs> คิวยากันยุงเจ้าของ โอ้ คิวยากันยุงเจ้าของจุดเด้อบัดนี้ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ อ้าวคนไปไสหมดยามนี้คนบ่ใครเบิ่งเนาะ ยามนี้คนไป คนยากแลงยากงาย คนบ่ทันได้ว่างเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิปิดไลฟ์สดเด้อบัดทีนี้เด้อ เดี๋ยวค่อยสิไลฟ์ใหม่เด้อค่ะเด้อ <coughs> โอ้ย คนยากนำแลงยามงายบ่คนบ่เบิ่งไลฟ์สด โอ้ย บ่มีคนเข้ามาเบิ่งเลย ไสล่ะ โอ้ มันไปสอดไส <laughs> โอ้ เสียงเพลงอยู่ไสน้อ เขาเจ้าคือสิม่วนแท้น้อ ผู้ม่วนก็ม่วนม่วนเนาะ เทศกาลหยังน้อ คือเป็นตาม่วนแท้ บ่ถืกเลขถืกเบอร์ก็บ่ได้ม่วนนำเขาเจ้าแล้ว ผู้เขาเจ้าดวงดีมีดวงเขาเจ้าถืกก็ดีใจนำเนาะจ้าเนาะ ดีใจนำเขาเจ้า เจ้าของคือขี้ร้ายแท้ 2 ปี 3 ปีแล้วบ่ทันถืกอยู่เด้ เลขก็เลย ดวงอิหยัง ขี้ร้ายแต่ดวงชะตานี่นะ เขาเจ้าก็ถืกอ้าว ถืกเอา ถืกอยู่หมดปีหมดชาติก็มีผู้ลางคน โอ้ ยุง เอาคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ บ่มีผู้มาเบิ่งให้ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ยากแลงยากงาอยู่ติ ไผก็เลยเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่เด้อ